สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube และก็ เพื่อนๆชาวหนังกลางแปลงทุกท่าน และก็ผู้ติดตามทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้อง ไปติดตามนะครับผม หน่วยหนังของนันทวันภาพยนตร์ ที่วัดสนวนในนะครับก็เป็นงานแก้บนนะฮะ วันนี้ก็วันที่สิบเก้านะครับเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ข่าวว่า นันทวัน ได้ฉายคู่กับ อั่งเปาภาพยนตร์นะครับอั่งเปาภาพยนตร์ สองจอกันเลยทีเดียวนะครับคืนนี้ ว่าจะเป็นยังไงก็ โปรดคอยชมนะครับท่านที่ ต้องการจะชมนะครับ ก็มาชมได้ สองจอนะฮะคืนนี้สองจอ นันทวันกับอั่งเปาภาพยนตร์ อั่งเปาภาพยนตร์เป็นหนังที่อยู่ในอำเภอห้วยราชนะครับ ของเสียเปานะครับ ก็เป็นจอเล็กๆระบบเสียง กำลังไพเราะนะครับ ก็อยากจะรู้อยากจะดูว่าเป็น หน่วยใหญ่แค่ไหนก็เข้ากับไปชมกับ ช่องวินัยสุทธินะครับ ก็มีคลิปให้ชม ของหน่วยอั่งเปาภาพยนตร์ วันนี้ใช้คู่ กับนันทวันนะครับ ส่วนรถหนังนันทวัน น่าจะมาแล้วนะครับ น่าจะมาแล้ว กำลังติดตั้งจอ ก็คลิปนี้พา พี่น้องไปติดตามนะครับ นันทวันภาพยนตร์ เป็นหน่วย ดี ห้าห้าเก้านะครับ หน่วยรถสิบล้อ ดี ห้าห้าเก้า ก็นานๆครับ ที่จะได้ฉายในวัดสนวนในสำหรับนันทวันภาพยนตร์ นี้ก็มาในงานแก้บนนะครับงานแก้บน ถึงวัดแล้วนะครับ รู้สึกว่าหน่วยเริ่มที่จะตั้งจอแล้ว และอั่งเปาอยู่ฝั่งไหนครับ นี่โอ้อยู่ทางนี้นะครับอั่งเปา อยู่ทางนี้นะครับ นี่ฮะ สองจอด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สองจอ นันทวันกับอั่งเปาครับอยู่ทางนี้ นี่ฮะ อันนี้นันทวันนะทางนี้เป็นอั่งเปาภาพยนตร์ครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศ ลงไปถ่ายบรรยากาศข้างล่างนะ นี่ยูทูบเบอร์สองท่านครับ ไม่ได้ยินเสียงเหรอ <laughs> เดี๋ยวหาที่จอดก่อนครับหาที่จอดก่อนข้างนอกดีกว่าเนาะ หาที่จอดได้แล้วไปชมครับ กำลังติดตั้งอุปกรณ์อยู่ข้างหน้านะ โอ้อยู่ข้างในวัดครับ สองจอด้วยกันนะ ส่วนทางนี้ก็เป็นอั่งเปาภาพยนตร์ครับน่าจะตั้งจอตรงนี้นะครับผม เนี่ยอั่งเปามาแล้ว จะไปไว้ไปหาอั่งเปาก่อน นี่นะครับอั่งเปาภาพยนตร์ ยังไม่ตั้งจอนะฮะ <laughs> นี่เลย สวัสดีครับ <laughs> น่าเราลางอันเริ่มตั้งดู เราลางเริ่มตั้ง เราลางเริ่มตั้ง
เอาพี่ใหญ่กี่ตังสัน
อ๋อ ไอ้ยา
น้องเล็กค่อย เดี๋ยวน้องเล็กค่อยเจริญรอยตามพี่ใหญ่ครับ
<laughs> อ่าโอเคโอเค อ่ารอให้พี่ใหญ่ตั้งจอเสร็จก่อนนะครับ ครับพี่อังเปาว่าอย่างนั้นนี่รับ ขนมาแล้วขนมาแล้ว ฮัท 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 ตัวให้ตัวไทยหน่อยมั้ง <laughs> ต่อวิ่ง <laughs> นี่นะครับนันทวันภาพยนตร์อันนี้อังเปาฮะ นี่ อ่านักพัฒนาไปไหนอีกสวัสดีครับ อืม นี่ครับผมนันทวันภาพยนตร์ วัดสนวนในนะครับกับงานแก้บนในคืนนี้นะฮะ โอ้ถนนเทปูนครับเทปูนใหม่ โอ้ใหญ่เลยครับถนนนี้ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆลูกศิษย์วัดครับลูกศิษย์วัด ลงของแล้วนะครับผมนันทวันภาพยนตร์ ตั้งนั่งร้านละคงจอละ อั่งเปาก็เริ่มแล้ว เริ่มติดตั้งแล้วทางนี้นะ อยู่ อยู่ทางทิศเหนือนะครับ อั่งเปาอยู่ทางทิศเหนือ ส่วนนันทวันอยู่ทางทิศใต้นะครับ หันหน้าหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ กำลังลงของนะอย่างขมีขมันนะครับผม ทีมงานมืออาชีพนะครับ ติดตั้งจอเร็วมากเลย นี่นะครับผม จะขึ้นชั้นสองแล้ว แล้วก็ทีมงานก็จะเอาโครงโครงจอมาเรียงแล้วก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ จอยี่สิบสี่เมตรนะครับ หน่วย ดี ห้าห้าเก้านะครับ วัดสนวนในนะครับวัดสนวนใน นี่ครับ วัดสนวนใน นี่ดีเจนุครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครั้งหนึ่งครับ <laughs> ยอดนะครับผม กำลังทำงานอยู่นะ ว่าวว่าได้เขาว่าอย่างนั้นครับว่าวว่าได้ ทีมงานเขาว่าว่าวว่าได้กำลังทำงานอยู่ นี่นะครับ ตรงเครื่องเสียงเครื่องฉายก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผม ครับสวัสดีครับ มาเยอะนะครับ เอฟ ซี นี่ครับสัญลักษณ์ของวัดสนวนในแท่งน้ำแท่งน้ำ นะน้ำประปา สุดยอด ชมบรรยากาศครับแบบร้อนๆครับผม <laughs> ไม่เย็นนะครับแบบร้อนๆฮะบรรยากาศ แบบร้อนๆ <laughs> ทำงาน
เป็นยูทูบเบอร์ช่องดังสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเหมือนกันครับผมช่องวินัยสุทธิ
ช่องอะไรนะครับ
ช่องวินัยสุทธิครับผม
ครับผมยังไงก็
อะไรอาจารย์นะครับผม อาจารย์อาจารย์ช่องอะไรล่ะ
นภัส Channel ครับ
อ๋อนักพัฒ Channel
ด้วยนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับผมครับขอบคุณครับ โอ้มันก็เด้าทีเด็ก <laughs> กลัง ดูรอบๆนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์ นี่ครับผมครับผม วินัยสุทธิด้วยอ่านี่อาจารย์ครับผมเสาะกราวบันเทิงศิลป์
เทิงศิลป์กับ
นะครับดูหน้าเต็มๆครับผม
ฝากไปด้วยนะครับ
ครับฝากฝากด้วยนะครับ เพื่อนๆครับผมที่เข้ามาชมช่องวินัยสุทธินะ
ขอบคุณ
นี่ครับอย่าลืมกดติดตามแกนะครับผมอย่า
หัดถ่ายอยู่
ครับ ชมโดยรอบนะฮะ โอ้อากาศร้อนสุดนะครับผมร้อน เมื่อกี้เหมือนจะไม่ร้อนอ่ะแต่มาช่วงเวลานี้ร้อนจริงๆครับผม ถ่ายบรรยากาศทั่วไปนะครับ ก็เป็น สถานที่วัดสนวนในนะครับ เรามาจัดฉายในงานแก้บนครับนันทวันภาพยนตร์ เนี่ยก็สระ สระของวัดสนวนใน ตามจริงสระนี้ไม่เคยแห้งนะครับ บางคนก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะสระอยู่อย่างสูงทำไมไม่แห้ง ก็เพราะว่ามันไม่แห้งนะ <laughs> เขาสูบมานะครับนู่นสูบ ก็มีทั้งน้ำบาดาลและก็น้ำมาน้ำดิบมาจากห้วยนะครับ ถ้าแห้งเขาก็สูบมานะฮะ ก็พาพี่น้องมาชมโดยรอบนะ โดยรอบของ บริเวณวัดสนวนในนะครับก็มีการปรับพื้นที่นะ ตรงนี้ก็ทำ ลาดพื้นปูนเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ๋อมาแล้วนะครับ ช่องพี่บองเทพ Channel นะครับผม เพิ่งมาถึงนะครับ มาแล้วพี่บองเทพ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับมาแล้วเนาะ มาแล้วครับยูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งนะครับบองเทพ Channel นะฮะ เอาเดินไปนู่นแล้ว ชมกันต่อนะครับผมอั่งเปาขึ้นแล้วครับสองชั้นชั้นที่สองนะ โครงเหล็ก นันทวันจะขึ้นชั้นสามแล้วนะครับ ชมบรรยากาศภายในวัดนะฮะ ช่วงนี้ ร้านค้าเตรียมความพร้อม แม่ค้าลูกชิ้นแม่ค้าลูกชิ้น
เชิญแวะชมแวะชิมได้นะคะคืนนี้เจอกันที่เก่าอร่อยเหมือนเดิม
อะไรเหมือนเดิมนะ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
<laughs> จำสูตรไม่ได้อร่อยไม่ซ้ำ
ไม่ได้แต่อร่อยเหมือนเดิมค่ะ
ดังนี้กล้วยและมัน
กล้วยมัน
เขาทำพิธี กับพิธี ฟาด บรรยากาศภายในวัดนะครับผม ก็มีงานครับวันนี้ มะพร้าวปั่นอันนี้ก็มาขายด้วยนะครับคืนนี้เฟรนช์ฟราย อังคณาเฟรนช์ฟรายแล้วก็อังคณามะพร้าวปั่นนมสดนะครับ ของขายก็มีนะครับ นี่แตงโมฮะนี่แตงโมพบคุณนะครับคืนนี้มาซื้อได้ <laughs> หวานหวานเลยนะครับผม สดจากไร่นะครับนี่ดูครับสีฮะ แดงแป๊ดเลย มาซื้อได้นะครับคืนนี้ ที่วัดสนวนในมีงานครับงานแก้บนนะ มีหนังมาติดตั้งจอเกือบเสร็จแล้ว โอ้โหเกือบเสร็จแล้วหนึ่ง ยังไม่เสร็จครับพูดผิดอีกแล้ว ลงจอขึ้นได้สองชั้นจะขึ้นสามชั้นแล้วนะครับ นันทวันดีห้าห้าเก้านะครับซุปเปอร์บิ๊กนันทวันนะครับผม ไปชมบรรยากาศนะ ช่วงนี้ครับไม่มีแดดแต่ร้อนนะครับ เหมือนฝนจะตก ก็คอยดูช่วงเย็นนะครับตกหรือเปล่า <laughs> ประชันกันนะครับผม ชมบรรยากาศกันไปนะครับ
เลือกแรงนั่งต่อเลยตรึ
บรรยากาศครับภายในวัด เจ้าของสถานที่นะครับ
ผมไม่ใช่พระนะ
<laughs> โอ้สถานที่อยู่โน่นนึกว่าเจ้านี่ <laughs> เขา เอฟ ซี มาอีทุกคลิปของวินัยสุทธิแต่ทำไมมีเจ้านี่ถึงคนนี้เนี่ย
ถ้าคนในอำเภอห้วยราชรู้จักนะแต่ถ้าคนต่างอำเภอต่างจังหวัดไม่รู้
<laughs> ไม่รู้นะ
ไม่รู้ไม่รู้จักแต่ถ้าคนในจังหวัดบุรีรัมย์อาจจะรู้จักเยอะ
<laughs> ชมบรรยากาศครับผม
แต่ถ้าผมเปลี่ยนสีแบบนี้แล้วคงยาก
ยาก
เมื่อก่อนคนรู้จักเยอะ ไปตรงไหนก็เห็นมีแต่กระเป๋านี่
เจ้าของอังเปาภาพยนตร์ครับเจ้าของอังเปาภาพยนตร์ ทางโน้นครับนันทวันฮะ ดีเก้าฮะดีห้าเก้าครับหน่วยรถสิบล้อ
ใช้บิ๊กบีท เบ้า
นี่ก็เป็นอั่งเปาภาพยนตร์ฮะอยู่ตรงนี้
เอง ใช้บิ๊กบีทไอ้ชิบ้า
พอดีครับปกตินะครับผม ก็เด็กหน่วยกำลังเอา อุปกรณ์ลงนะครับ ร้อนก็หยุดหายร้อนก็ไปต่อ <laughs> ระเงียนี่ระเงียนะดอกอ่าวยอ <laughs> นี่เออเมนนี่ครับก็ครั้งละสี่ใบนะครับตู้เทอร์โบนะครับเทอร์โบ ถาม เสียเปาเมื่อกี้ครับตู้เทอร์โบ ครั้งละสี่ พอดีครับแกว่าจะเพิ่มนะครั้งละแปดคอยดูนะติดตามนะ นันทวันนะครับทางนี้ มาชมนันทวันเอออากาศวันนี้เหมือนจะฝนนะครับ ดูบรรยากาศจะฝน ขึ้นได้แล้วนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจะขึ้นชั้นที่เจ็ด สามชั้นที่สามตามๆกันมานะครับนี่นะ ก็ดูไกลๆนะครับไม่ต้องดูใกล้ ลงตู้นะครับลงตู้ด้านขวาน่าจะตู้เบสลงเสร็จแล้วนะครับ ตู้ด้านขวา เหลือตู้ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรถหน่วยจะขับมาถอยตรงนี้ครับผม แบ่งหน้าที่กันทำนะครับทีมงานคุณภาพนะนันทวันภาพยนตร์ เนี่ยนะครับ ติดตั้งโครงเหล็ก ก็มาเรื่อยๆนะครับตามลำดับกันมา สวัสดีครับ อ๋อ <laughs> อันนี้แผนกลงตู้นะครับ อ่าจะมาแล้วครับผม บรรยากาศวันนี้เหมือนจะฝนนะครับคอยดูว่าฝนหรือเปล่า ถ้าฝนก็ เรียบร้อยนะครับนี่ ติดตามครับชมกันไป อันนี้แผนกตอก ตอก ตอกลูกเดียวใช่ไหม ตอกลูกเดียว
ตอกลูกเดียว
นี่ ตอกเอาห่อ
เอาแบบนี้รู้สองวะ
ตอกสลิง เสร็จแล้วครับ นี่นะฮะ ทีมงานฝีมือนะครับผม ติดตามนะครับผม
ตอบตอบลูกเดียวคนให้ตอบก็ตอบด้วย
ไอ้เยอะ <laughs> ติดตามครับ ทีมงานติดตั้งเรียบร้อยนันทวันภาพยนตร์ครับผมเรียบร้อยแล้ว ตามนี้นะครับผม สองหน่วยนะ อั่งเปาเขาเริ่มลองแล้วอั่งเปา เราไปชมไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับผม
ขอเสียงคนว่าอยากสามีหน่อย
<laughs> นี่นะครับไฟแสงสีครับผม
เออเออเออกันปีย่อยกันปีเน่เน่ กันปีย่อยกันปีเน่เน่ กำลังบ้านเนียงอาศัยเอ้ยปีกเมง กระหม่อมบางเอ้ย
ยังไม่ขึ้นจอนะครับผมยังไม่ขึ้นจอ ยังอยู่นะครับ มาดูนันทวันบ้างนะครับ <laughs> ดูหลังจอนะครับนี่เป็นเป็นหน่วยของนันทวันภาพยนตร์นะครับ ต้องมีนะครับทุกรูปแบบนะครับครับคลิปนี้คลิปของผมมีข้างหน้าจอข้างหลังจอนะครับ จอยี่สิบสี่เมตรฮะ รอนะครับรอที่จะจะ check sound นะครับนันทวันยังไม่ถึงเวลานะครับที่จะเช็ค ประมาณนี้นะครับ แต่บรรยากาศแบบยาวๆให้พี่น้อง ได้ดูได้ชมกันนะครับ